รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใช่ไหม ใช่ครับ ก็จะมีแถว
นานแค่ไหนแล้วที่ภาพความสุขหายไป
โอ้สวยเลยค่ะอาม่า
อันนี้ อันนี้
ยิ้ม อาม่าเกิน
โอ้ นี่
โอ้อาม่าหมุนหน่อย ว่าไงจ๊ะคุณนายบานงวันนี้จะโทรมาเล่าเรื่องชุดบานงอะไรอีกล่ะ
แล้วสนใจอยากจะมาเป็นคุณนายบานงด้วยกันไหมล่ะ
โอ้โหแก ไม่ดีกว่าแค่ได้ยินเรื่องแกที่แกเล่าเรื่องชุดบานงให้ฟังเห็นแกมีความสุขแบบนี้เราได้สืบทอดกิจการของครอบครัวแค่นี้ฉันก็ดีใจแล้วแหละ
แล้วตอนนี้แกทำอะไรอยู่อ่ะ กลับมาอยู่บ้านที่ภูเก็ตหลายอาทิตย์แล้วนี่ ตกลงคิดได้หรือยังว่าอยากจะทำอะไร
อืม ยังเลยอ่ะยังไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนหรอ
ตอนนี้หรอ อยู่บ้านอาม่า
บ้านแห่งความทรงจำของทรายกับอาม่าน่ะเหรอ ไม่เจอแรงบันดาลใจอะไรบ้างเลยเหรอ วัยเด็กที่ทรายชอบเล่าให้เราฟังไง ความสุขที่หายไปพร้อมกับอาม่า
ความสุขที่หายไปพร้อมกับอาม่า นี่คืออาม่าของฉัน ทุกๆวันภาพที่ฉันคุ้นตา คืออาม่านั่งอยู่ในมุมประจำริมหน้าต่าง ตัดชุดย่าหยาที่อาม่ารัก อาม่าบอกว่าจะตัดชุดย่าหยาให้ฉันใส่
ทรายมาพอดีเลย
ค่ะ
มาเตรียมของไว้ให้ลูกอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เนี่ยลูกคงจะชอบมากเลย
ชุดเหรออาม่า
เสื้อดูสิจ้า
เสื้อโอ้สวยจังเลยค่ะอาม่า
อืม
โอ้
ลองใส่ดูสิลูกสวยขนาดไหน
อาม่าอยากเห็นลูกลองใส่เหรอ
จ้ะ
โอเค อาม่าตัดชุดให้ทรายสวยจังเลยค่ะ
จ้ะไปลองใส่ดูสิลูกว่าสวยขนาดไหน
งั้นลูกไปลองใส่ก่อนนะ
จ้ะได้เลยค่ะ
อาม่า
โอ้สวยงามอย่างแรงเลยลูกเอ้ยโอ้
สวยมากเลยค่ะ
ใช่ เนี่ยไปไหนเขาก็ลูกสาวบ้านไหนนะงามอย่างนี้อ่ะ อันนี้เป็นชุดพื้นเมืองภูเก็ต เราลูกหลานคนภูเก็ต ต้องใส่นะคะ ออกงานหนูจะไปงานเลี้ยงงานอะไรก็แล้วแต่ หนูจะเด่น เพราะส่วนมากเขาจะวัยรุ่นจะแต่งเป็นกางเกงหรือเป็นชุดชุดอย่างนี้โอ้โหเดินเข้าไปในงานเขาจะมองนะคะ สวยมากเลยค่ะชุดพื้นเมืองภูเก็ตอย่างเงี้ยนะฮะถ้าลูกหลานภูเก็ตไม่ใส่แล้วใครจะมาใส่มาอนุรักษ์ให้เรานะคะ หนูต้องใส่นะคะ จ้ะสวยมากเลยค่ะ
ค่ะอาม่า
จ้ะ
ใช่ค่ะอาม่าชุดย่าหยาภูเก็ตถ้าลูกหลานภูเก็ตของเราไม่ใส่ไม่อนุรักษ์แล้วใครจะมาอนุรักษ์ล่ะคะ
ถูกต้องค่ะ
ลูกขอบคุณอาม่านะตัดชุดให้ลูกสวยมากเล
จ้า จ้า
ย
เราไม่เหลือ
เฮ้ยทรายทราย แกยังอยู่ในสายหรือเปล่า เงียบไปเลยอะเกิดอะไรขึ้นได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินแก ฉันนึกออกแล้วว่าฉันจะทำอะไรดี
จะทำอะไรหรอ
ฉันจะทำให้อาม่ามีความสุข จะคืนชีวิตให้บ้านอาม่ากลายเป็นร้านตัดชุดและขายชุดยะหยาที่สวยที่สุดในเมืองภูเก็ต
เราว่าทรายทำได้นะ เพราะว่าทรายก็คือหลานของอาม่า
อืม
ช่างตัดชุดพื้นเมืองที่เก่งที่สุด เราพยายามไปด้วยกัน เริ่มต้นไปด้วยกันนะ
อืม เรามาเริ่มต้นไปด้วยกันนะ ชุดบานงของแก แล้วก็ชุดยะหยาภูเก็ตของฉัน
น้องทรายอยากหัดเย็บผ้าไหมลูก
อยากค่ะอาม่า
แล้วจะสอนให้เอาไหมคะ
เอาค่ะ
ต้องหัดเย็บเศษผ้าก่อน พอ
อืม
เราเย็บถีบจักรได้คล่องแล้วถึงจะเอาของจริงค่ะ ต้องหัด
อืม
เย็บเศษผ้าให้แข็งก่อนแล้วถึงจะเอาของจริงมาลง
แล้วถ้าลูกหัดเย็บได้แล้ว ต่อไปลูกจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะอาม่า
ก็ สร้างแพทเทิร์นสร้างแบบ สร้างแบบว่าจะตัดเสื้อหรือตัดอะไร อย่างเงี้ย
อ่า
จ้ะ
สมมติลูกอยากตัดชุดยะหยาบ้าบาแบบเนี้ยจ้ะ
ก็หนูต้องหนูอยากได้ย่าหยาบ้าบาต้องไปหาซื้อผ้าก่อนว่าจะเอาแบบไหนเป็นลูกไม้ก็ได้เราตัดย่าหยาก็ได้
อืม จ้ะ
แต่ย่าฉลุเราต้องไปซื้อแบบผ้าฉลุมา
อ่าแล้วอย่างของอาม่าแบบเนี้ยจ้ะ
จ้ะ อ๋อเป็นลูกไม้ซื้อมาตัดเองอย่างผ้าย่าหยานู้นมันเย็บยากตรงผ้ามันนิ่มอ่ะ
อ่า
อ่าฮะมันลุยถึงวิ่งวิ่งวิ่งอย่างพวกนี้มันแข็งไงมันอยู่ตัวก็ตอนตอนเรียนนี่ อ่าครูจะสอนว่าอะไรอะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อันไหนเป็นเราเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะอาม่า มีอะไรบ้างมีจักรก่อนและหนึ่ง
ใช่แล้วก็มีกรรไกรมีด้ายมีเข็ม
กรรไก ร
ก็ว่าไปตามเรื่องเราเย็บผ้าสีอะไรเราก็ได้ใช้ได้สีนั้น
อืม ใช้ได้สีนั้นเอาสีที่ใกล้เคียงกันใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ จะทดลองเย็บไหม
โอเค
ได้เดี๋ยว
อาม่าสอนลูกใช่ไหม
ไปเอาเศษผ้ามาลูก
โอเค
หรือว่าเราสอนของยากมันยิ่งง่าย อันนี้ที่สันเข็ม
อืม
<laughs> เรามองไม่ค่อยเห็นเราก็ใต้ที่สันเข็มไง แต่ถ้าที่สว่างมันมันโอเคกว่า
มันเห็นนะ
จ้ะ ยังไง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนนะ ใจเย็นๆอย่างนี้ แล้วเราก็เลี้ยวกลับมาได้ อย่างนี้แบบถ้าเราจะเดิน
อืม เข้าไหมนะ
ยังยังลูก สายนั่งเย็บดูลูกว่าทำได้ไหม
ได้ค่ะอาม่า
วางเท้า
อ่าอาม่าระวังแตะลงไปที่ตรงนี้เลยเนาะ
ไม่ต้องแรงเกินไปเดี๋ยวหนูทำไม่ทัน
จ้ะ
แล้วก็เอาตีนผีนั้นลง
เอานี้ลง
แล้ว โอเค
อันนี้อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะอาม่า
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหม
ดูเข็มไง
โอเค
ไม่ต้องรีบนะเพราะเราเราเก่งแล้วอย่ารีบเกินไปลูก
โอเค
เราหัดเย็บต้องช้าๆใจเย็นๆ ได้
ได้อยู่นะ
จ้ะ
เอา
ถ้าจะเลี้ยวเอาอันนั้นขึ้นขึ้นขึ้นเลี้ยว
ปึ๊บ แล้วอันนี้มันสั้นนะ
ฮะ
อันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยอาม่า
ดูตัดอะไร
เนี่ยอันนี้คืออะไร
อ๋อ ได้อันนี้มันมายุ่ง
อาม่าแล้วแบบนี้ล่ะคะอันนี้อาม่าก็ตัดเองใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แต่ว่าทำไมมันบางจังเลยถ้าบางแบบนี้เราจะ ต้องมีอะไรข้างในไหมอะอาม่า
คือว่า บางคนเขาไม่มีเสื้อชั้นในสีเดียวกับตัวนอกใช่ไหมก็ต้องมีเสื้อทับสีเดียวกับตัวนอกตัวนอกมันบางถ้าตัวในสีอื่นมันก็เห็นชัด เราพยายามหาสีเดียวกัน
อ่าแบบนี้เราก็ทำได้หลายหลายสีเลยแล้วแต่
จ้ะ แล้วแต่จ้ะ
ว่าสีตัวข้างนอกจะเป็นสีแบบไหนใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
แล้วทำไมถึงมีตะขอไว้ข้างหน้าคะอาม่าปกติลูกเห็นมีแต่ตะขอไว้ข้างๆกับข้างหลัง
ไอ้อันนี้ผู้สูงอายุจะใช้ตะขอหน้าไม่ต้องเอามือเอื้อมไปด้านหลังไง
อ่า ไม่ถึงใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะไม่ต้อง
อืม
ไหว้วานลูกหลาน
โอเค
<laughs>
อาม่าคะอย่างสมัยเนี้ยเขาก็มีเสื้อซับในแบบสวยๆกันแต่สมัยก่อนยังไม่มีอ่ะแล้วทีนี้เขาเลยต้องใส่เป็นชุดซับในแบบนี้เหรอคะอาม่า
จ้ะ ถ้าส่วนมากเขาจะตัดเสื้อชั้นในใส่ลูก
อืมคือต้องตัดเป็นแบบสีเหมือนกันเลยใช่ไหมคะอาม่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นเสน่ห์ของคนสมัยก่อนนะคะที่แบบว่าใส่เสื้อตัวในแล้วก็แบบได้ตัดแบบนี้สวยๆเนาะอาม่าเนาะ อาม่าสอนลูกเย็บชุดย่าหยาได้ไหมจ๊ะ
ได้
รัวเลย หลุดอีก
ทุกๆวันเพื่อนสนิททายาทผู้สืบทอดกิจการชุดบานงจากชายแดนใต้จะทักมาอวดชุดบานงสวยๆทำให้ฉันได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับชุดบานงมากมายเรามักใช้ช่วงเวลาแบบนี้แลกเปลี่ยนเรื่องราวของชุดย่าหยาและบานงกันเสมอ เพราะวัฒนธรรมการแต่งกายสตรีที่คล้ายกันทั้งชุดบานงจังหวัดชายแดนใต้กับชุดย่าหยาของภูเก็ตจึงมีความคล้ายคลึงกัน ชุดบานงมาจากคำว่าบันดงได้รับอิทธิพลมาจากอินโดนีเซียที่ได้รับการพัฒนามาจากเสื้อกบายอมีลักษณะค่อนข้างเข้ารูปและสั้นจรดสะโพกคอวีผ่าหน้าแขนกระบอกยาวชายเสื้อแหลมปกเสื้อคอปีนมีสาบพับยาวตลอดชายเสื้อหญิงสาวมุสลิมและไทยเชื้อสายจีนนิยมสวมใส่เสื้อบานงกับผ้าปาเต๊ะ ภาษาท้องถิ่นเรียกว่ากาเฮงบือเละสวมรองเท้าเปิดส้นและเหน็บผ้าเช็ดหน้าไว้บริเวณเอวและนิยมติดเสื้อบานงด้วยกระดุมหรือเข็มกลัด มีโซ่เรียงร้อยเข้าด้วยกันและมีเครื่องประดับมากมายเพื่อความสวยงามของผู้สวมใส่ นี่คือเรื่องราวของชุดบานงที่เพื่อนสนิทนำมาเล่าให้ทรายฟังอยู่ทุกวัน อาม่าเคยเล่าให้สายฟังว่าชุดย่าหยาภูเก็ตชาวปีนังเรียกว่าชุดเคบาย่าส่วนชาวจีนภูเก็ตเรียกว่าปั่วตึงเต่ แปลว่าครึ่งสั้นครึ่งยาวเป็นชุดการแต่งกายของชาวพื้นเมืองดั้งเดิมภูเก็ตปัจจุบันการแต่งกายชุดย่าหยาถือว่าเป็นการแต่งกายที่งดงามแสดงออกถึงความสวยงามของความเป็นกุลสตรีภูเก็ตในงานสำคัญสำคัญเช่นงานบุญงานประเพณีต่างๆงานแต่งงานงานบวชงานวันปีใหม่หรืองานตรุษสงกรานต์หากใครเดินทางมาภูเก็ตก็จะมีโอกาสได้เห็นสตรีภูเก็ตแต่งกายชุดย่าหยาที่งามสง่าน่ามองเป็นที่ประทับใจยิ่งของผู้ที่ได้มาพบเห็น ย่าหยาแต่เดิมนั้นเป็นชุดแต่งกายของผู้หญิงชาวภูเก็ตซึ่งปรับปรุงพัฒนามาจากชุดครุยซึ่งเป็นชุดแต่งกายของเจ้าสาวในประเพณีดั้งเดิมของคนจีนที่มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในเกาะภูเก็ต เสื้อย่าหยาในสมัยแรกจะเป็นผ้าโปร่งสีพื้นปลายเสื้อด้านหน้าแหลมยาวเกือบถึงตักแต่ด้านหลังจะสั้นประมาณเอวเข้ารูปเล็กน้อยไม่ถึงกับรัดรูปชายเสื้อปลายแขนเสื้อขอบปกและคอเสื้อติดลูกไม้ถักดูอ่อนหวาน เล่ามาถึงตอนนี้อาม่าก็บอกว่าสมัยอาม่าสาวๆการตัดเย็บเสื้อผ้าถือเป็นงานฝีมือของสาวๆที่ต้องเรียนรู้วิชาเย็บปักถักร้อยไว้สำหรับเย็บเสื้อใส่เองด้วยนะคะในยุคของอาม่ากระดุมติดเสื้อแบบโบราณจะใช้กระดุมชุดสามตัวมีลักษณะเป็นเข็มกลัดมีสายสร้อยเชื่อมต่อกันทำด้วยทองทองเหลืองหรือนาค ในสมัยต่อมาลายปักของเสื้อย่าหยามักเป็นลวดลายของดอกไม้งามตามวัฒนธรรมตะวันออกที่มักเปรียบผู้หญิงเป็นดอกไม้อีกทั้งดอกไม้ยังแทนความเป็นธรรมชาติและมีความหมายที่แตกต่างกัน
ส่วนเสื้อย่าหยาในปัจจุบันจะตัดเย็บเข้ารูปเน้นความงามและสัดส่วนของผู้สวมใส่มากขึ้นส่วนผ้าถุงนั้นยังคงเป็นผ้าปาเต๊ะเนื้อดีสีเข้ากับเสื้อช่วยขับให้เสื้อดูเด่นขึ้น
หูยแค่ฟังประวัติความเป็นมาก็ต้องชื่นชมความสามารถของบรรพบุรุษของเราของคนสมัยก่อนจริงๆ ที่เขาได้มีการอนุรักษ์สิ่งดีงาม สิ่งสวยงาม วัฒนธรรมการแต่งกายของสตรีเอาไว้มาจนถึงปัจจุบัน อาม่าต้องภูมิใจมากๆแน่ ที่สายตัดสินใจอนุรักษ์วัฒนธรรมชุดพื้นเมืองของภูเก็ตเอาไว้
ก็เหมือนกับที่ยายแกภูมิใจที่แกมาสืบสานต่อร้านบานงไงซึ่งก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมการแต่งกายสตรีภาคใต้ให้คงอยู่นั่นแหละ อาม่าคะเหมือนอย่างที่อาม่าพูดเลยนะคะถ้าลูกหลานเราเองไม่ยอมสวมใส่ชุดพื้นเมืองไม่อนุรักษ์การแต่งกายพื้นเมืองแล้วใครจะมาภาคภูมิใจมาสวมใส่ชุดพื้นเมืองของเราล่ะคะจริงไหมคะอาม่า อาม่ารู้ไหมคะว่าตอนนี้คนภูเก็ตนิยมใส่ชุดพื้นเมืองกันทุกคนเลยนะคะ
ลูกคิดถึงอาม่านะคะ การที่ได้มาอยู่กับอาม่าทำให้ทรายซึมซับในสิ่งที่อาม่าทำให้ทราย ทรายชอบการออกแบบลายผ้า ชื่นชอบการตัดผ้าโดยไม่รู้ตัว และปัจจุบันทรายเป็นดีไซเนอร์ผ้าพื้นเมืองภูเก็ตค่ะทรายมีร้านจำหน่ายชุดพื้นเมืองภูเก็ตแบบดั้งเดิมและแบบประยุกต์ในถนนย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ตแล้วนะคะ ทรายอยากให้อาม่าเห็นจังเลยค่ะ ว่าปัจจุบันนี้ผู้หญิงภูเก็ตนิยมสวมใส่ชุดย่าหยามากขึ้นทำให้สาวๆภูเก็ตมีความงามเป็นเอกลักษณ์ เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีเฉพาะของชนชาวภูเก็ต ที่ไม่มีวันจางหายไปกับเสื้อผ้ายุคปัจจุบันที่หาเอกลักษณ์ไม่ค่อยพบ คุณค่าของยะหยาคือคุณค่าของมรดกในวันวาน แม้จะเป็นอดีต แต่เป็นอดีตที่รุ่งเรืองมากคุณค่าด้วยวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นและยังส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น ไม่เคยหยุดนิ่ง หรือขาดตอนขาดช่วงไป ถ้าผู้หญิงภูเก็ตโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่จะช่วยกันรักษาชุดยะหยา ให้เป็นมรดกที่สืบต่อชั่วลูกชั่วหลาน ก็จะยิ่งสร้างคุณค่าแห่งวัฒนธรรมการแต่งกายอันงดงามอย่างนี้ตลอดไปค่ะ การแต่งกายของเราชาวภูเก็ตหรือว่าชาวเพอรานากัน ซึ่งเป็นคำที่ถูกใช้เรียกกลุ่มชาวจีนเลือดผสม ที่ถือกำเนิดและอาศัยอยู่ในบริเวณคาบสมุทรมาลายู ได้แก่มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์และไทย ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความโดดเด่นไม่น้อยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพอรานากันเป็นภาษามาลายู แปลว่าเกิดที่นี่ หมายถึงลูกของชาวจีนอพยพที่แต่งงานข้ามวัฒนธรรมกับหญิงพื้นเมืองมาลายู เพอรานากันมีอีกหนึ่งคำเรียกขานที่รู้กันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือบ้าบา ย่าหยา หรือบ้าบาหย่อนย่า หรือบ้าบาหยวนย่า ซึ่งหากเป็นชายจะเรียกว่าบ้าบา ส่วนถ้าเป็นหญิงจะเรียกว่าย่าหยาหรือหยวนย่า หรือหยอนย่า ตามการเรียกขานของประเทศนั้นๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่ต่างแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของความเป็นบ้าบาย่าหยา ที่สืบทอดต่อกันมายาวนานหลายร้อยปี ที่บอกเล่าการเชื่อมโยงกันของไทยมาเลเซีย อินโดนีเซียและสิงคโปร์ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ สี่ ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ และไทย เตรียมร่วมกันเสนอให้ยูเนสโก พิจารณาชุดเคบายา เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้หรือเป็นมรดกโลก ชุดย่าหยาหรือชุดเคบายาเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนและการฉลองประวัติศาสตร์ร่วมกันของภูมิภาค มีการคาดการณ์ว่ายูเนสโกจะประกาศผลการพิจารณาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้
เรารู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะ ถ้าชุดการแต่งกายของไทยจะกลายเป็นมรดกโลก
อืมใช่เลยอ่ะเพราะว่าคือความพยายามของเราทุกคนที่ช่วยกันอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมเอกลักษณ์การแต่งกายของภูมิภาคให้โดดเด่นมีอัตลักษณ์แบบเนี้ย
เราจะอนุรักษ์และสืบสานชุดบานงของเราต่อไป
ฉันก็จะอนุรักษ์แล้วก็สวมใส่ชุดย่าหยาที่ฉันรักแบบนี้ต่อไปเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยคือความภาคภูมิใจของฉัน
นี่คือโต๊ะเย็บผ้าตัวเก่งของอาม่า เก้าอี้ตัวนี้ที่อาม่าเคยนั่ง โต๊ะตัวนี้ที่อาม่าเคยวางแขนตัดเย็บผ้า จักรเย็บผ้าที่อาม่าเคยใช้ตัดเย็บมาแล้วหลายร้อยชุด มุมเดิม มุมเดียวในบ้านที่อาม่าเคยนั่งตัดเย็บแบบชุดพื้นเมืองดั้งเดิมภูเก็ต ชุดการแต่งกายยะหยาภูเก็ต แต่วันนี้ มุมนี้กลายเป็นที่ที่ประจำของทราย หลานของอาม่าที่รับช่วงต่อ สืบสานวัฒนธรรมการแต่งกายอันงดงามของภูเก็ตให้คงอยู่ ผ่านการตัดเย็บอย่างปราณีต เพื่ออนุรักษ์ความงดงามของอาภรณ์ภูเก็ตไว้ ขอบคุณนะคะ ที่วันนั้นอาม่าได้ปลูกฝัง สั่งสอนและถ่ายทอดภูมิปัญญาที่งดงามของวัฒนธรรมการแต่งกายภูเก็ตต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ส่งมารุ่นต่อรุ่น และจะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราได้ภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ รากเหง้าของเรา และจะกลายเป็นเรื่องเล่าไปอีกหลายร้อยปี เพื่อบอกเล่าความงดงาม วัฒนธรรมการแต่งกายภูเก็ต ที่ไม่มีวันหายไปตามกาลเวลา สวยไหมล่ะชุดย่าหยาของฉันน่ะชุดย่าหยาภูเก็ตเอกลักษณ์ภูเก็ตแล้วแกล่ะมีความสุขไหมเวลาที่ได้สวมใส่ชุดบานงมรดกวัฒนธรรมวิถีคนชายแดนใต้ ส่วนฉันนะฉันบอกเลยว่ามีความสุขมากไว้จะส่งโปสการ์ดชุดย่าหยาภูเก็ตสวยๆมาให้ดูบ่อยๆนะ ความสุขที่หายไปพร้อมกับอาม่า วันนี้ไซพากลับมาแล้วนะคะ